Bitcoin OS BOS เปิด Airdrop และโทเค็นบน Cardano CNT ใช้เป็น Gas Token Go Ahead ไปก่อนนะสรุปให้ฟัง สรุป ห้า เรื่องสำคัญ หนึ่ง อัปเดต Bitcoin OS BOS ล่าสุด BOS ใช้เป็นโทเค็นกำกับดูแลหรือเรียกว่า Governance Token ของโปรโตคอลและ Bitcoin OS ประกาศ Airdrop เร็วๆนี้ โดยเป้าหมายหลักคือผู้ใช้งานในระบบนิเวศ Bitcoin ระบบนิเวศ อี อาร์ ซี ยี่สิบ ของ Ethereum และ Cardano สอง เงื่อนไขการเข้าร่วม Airdrop ผู้ที่ต้องการเข้าร่วม Airdrop จะต้องเข้าไปใน Discord ของ Bitcoin OS เพื่อลงทะเบียนและยืนยันที่อยู่กระเป๋าเงิน Wallet Address และจำเป็นต้องถือครองสินทรัพย์ตามจำนวนที่กำหนดไว้ในกระเป๋าเงิน Cardano ที่ลงทะเบียนเช่นถือครองโทเค็น ไอ จี โอ เอ็น อย่างน้อย หนึ่งพันแปดร้อย โทเค็น เอส เอ็ม อี เค หนึ่งแสนสามหมื่น โทเค็นหรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน โทเค็นสำหรับกระเป๋าโตเกียวเพย์ สาม ลักษณะของโทเค็น BOS โทเค็น BOS จะมีสถานะเป็น Cardano Native Asset CNT บนบล็อกเชนของ Cardano เพื่อทำงานร่วมกันข้ามเชน โทเค็น BOS ถูกออกแบบมาให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นระหว่างเชนประเภท ยู ที เอ็กซ์ โอ เช่น Cardano และ Bitcoin สี่ หน้าที่ของ BOS Token BOS จะทำหน้าที่เป็น Gas Token สำหรับการจ่ายค่าธรรมเนียมในการคำนวณต่างๆ บนเครือข่าย Bitcoin OS ห้า การขายล่วงหน้า Presale มีการกล่าวถึงช่วงที่ สอง ขององค์การขายล่วงหน้าสาธารณะ Public Presale ซึ่งระบุว่าจะเริ่มในวันที่ แปด พฤษภาคม